สวัสดีครับ ผมไฟท์เตอร์เดย์ครับ คลิปนี้จะมารีวิวในเรื่องของการ์ดแถมหลังกล่องของ deck 59 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น กล่องพร้อมเล่นที่วางจำหน่ายที่ 7-Eleven ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี 2564 นี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ใครอยากจะรู้ว่าการ์ดในแต่ละกล่องเนี่ยมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ คุณสามารถสแกน QR code ตรงนี้เพื่อที่จะตรวจสอบรายชื่อการ์ดได้เลยนะครับ ว่ากล่องนี้มีการ์ดกี่แบบอะไรบ้างนะครับผม ซึ่ง ใน deck 59 บาทในรอบนี้นะครับ มีหลากหลาย deck ให้เราเลือกเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ามี deck อะไรบ้างนะครับผม รูปก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ deck ทั้ง 7 deck เลยนะครับผมในราคา 59 บาท วางจำหน่ายที่ 7-Eleven นะครับผมให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ไปตามหาสินค้าเหล่านี้นะครับผม เป็น deck พร้อมเล่นนะครับซื้อไปเล่นได้เลยนะครับผมที่สำคัญรอบนี้นะครับพิเศษจริงๆคือเขาแถมการ์ดโปรโมชั่น ที่เป็นการ์ดฟอยล์นะครับผมมี1ใบนะครับสุ่มนะครับ1ใบจาก4แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า4ใบที่ให้มานั้นน่าสนใจอย่างไรนะครับผมไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะแกะสินค้ามาดูก่อนนะครับผมสำหรับ deck 59 บาทนะครับมันจะบอกเลยครับว่าแต่ละใบนะครับรูปเป็นยังไงแต่อาจจะอ่านเทคลำบากนะครับตัวเล็กมากเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในรอบนี้นะครับกล่อง59 บาทเนี่ยอยากจะโชว์เลยนะครับก็คือเขามีถาดนะครับใส่กันกระแทกให้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเดี๋ยวขอบการ์ดเนี่ยตอน รอบแรกๆนะครับกล่อง59 บาทเนี่ยมันจะคอกแคกหน่อยนะครับรอบแรกๆที่คุณซื้ออันนี้ผลิตใหม่ทำให้ save ในเรื่องของตัวการ์ดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมคือเพิ่มต้นทุนแต่ว่าไม่ได้เพิ่ม ในเรื่องของราคาสินค้านะครับผมอันนี้อยากนำเสนอมากเลยนะครับผมเอาละครับนี่เลยครับ การ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับผมก็จะแถมมาให้เลย1ใบนะครับนี่ โอเค แล้วเดี๋ยวมันมี4แบบนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่ามีแต่ละแบบเนี่ยอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น deck 59 บาทพร้อมเล่นนะครับ แกะให้ดูคร่าวๆนะครับผมสามารถไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บนะครับผมสแกน QR code หลังกล่องได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น deck RC ดาฮากานะครับผมก็แน่นอนครับโครงของมันเป็น Dragon Eye นะครับผมให้แฟกมาด้วยครับ ก็มีดาบให้ครบนะครับพร้อมเล่นได้เลยนะครับแล้วก็มีการ์ดฟอยล์หน้ากล่องให้ด้วยนะ ผมจะรีวิวทีละ1ใบนะครับผมเริ่มจากใบนี้ก่อนครับ Body Option นะครับผม เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ติดคุณลักษณะของกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับแม้ว่าจะเป็น generic แต่ก็จะใส่ flag ของไลเทได้นะครับใส่ flag ได้เพราะว่าติดคุณลักษณะกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านั่นเองครับผม คุณลักษณะของตัวนี้นะครับมีความสามารถอยู่ทั้งหมด 2 อย่างให้เราเลือกใช้นะครับตอนเราไล่เนี่ยคือความสามารถแรกนะครับ จนจบ turn ครับ buddy ในสนามของเราเนี่ย1ใบจะได้รับ power บวก 5,000 นะครับบวก 5,000 แล้วก็จะได้ skill penetrate ติดตัวด้วยนะครับผม ซึ่งในกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขาจะเน้นรอบการโจมตีเยอะๆแต่ว่าจะไม่ได้มี penetrate นะครับอย่างเช่นบาวบัสที่โจมตีได้หลายรอบมากๆนะครับผมถ้าเราติด ความสามารถ penetrate เข้าไปนะครับการยืนช่องกลางของคู่แข่งเนี่ยจะยืนได้ลำบากครับเพราะถ้าเราเอาบาบัสโจมตีเข้าไปนะครับทำลาย monster ช่องกลางได้ก็จะได้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งด้วยเอฟเฟกต์ของ penetrate นะครับผมตามค่าคิเลยตีหลายๆทีก็ย้ำๆตีย้ำๆก็คือได้สร้างความเสียหายรัวๆนะครับผมก็ เล่นกับกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าก็ดีมาก อีกหนึ่งความสามารถนะครับ เขาบอกว่า นำการ์ดเนี้ยเข้าสู่ soul ของ item หรือ monster บนสนามของเรา1ใบครับ แน่นอนครับมันเป็นการเติม soul ถ้ากรณีที่เราใช้พวก item หรือ monster ที่มี soul guard นะครับการ์ดใบนี้เติม soul แล้วเราจะทำให้เรามี soul guard อะ หนายิ่งขึ้นแต่ มันไม่ใช่แค่นั้นครับมันยังมีอีกหนึ่งความสามารถของ Body Option ที่ดีมากนะครับซึ่งหลายๆ deck ควรจะหาติดไว้นะครับผมก็คือตราบเท่าที่การ์ดใบนี้นะครับอยู่ใน soul ของการ์ดบนสนามเรา ความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามของเราครับจะไม่ถูกยกเลิกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ กล่าวคือ ปัจจุบันนะครับก็คือจะมีการ์ดจำพวกที่แบบว่ายกเลิกความสามารถแล้วก็จะทำลายอะไรแบบนี้นะครับทำให้ skill soul guard เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยเราสักเท่าไหร่แต่ถ้าเรามี Body Option อยู่ใน soul ของการ์ดนั้นนะครับผมหรืออยู่ใน item ก็ได้นะครับอยู่ใน item ก็ได้ monster ทุกใบบนสนามของเราครับมันจะถูกคุ้มครองด้วยการ์ด Body Option ที่อยู่ใน soul นะครับผมทำให้ตัวที่มี skill soul guard ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนยกเลิกความสามารถแล้วทำลายนะครับมันจะยังใช้ skill soul guard ถอด soul ลง drop แทนการนำออกจากสนามได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น Body Option ก็จะเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจสำหรับคนที่เล่นการ์ดแล้วมี skill soul guard นะครับคุณจะสามารถเอาการ์ดเจ้า Body Option นะครับเป็นค่า call เนี่ยสมมติมี deck ที่ call monster ลงมาแล้วเอาการ์ดจาก drop zone เนี่ยเข้ามาอยู่ใน soul เนี่ย ใบนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับไม่ต้องอยู่บนมือก็สามารถยัดเข้า soul ได้ด้วย skill หรือค่า call ต่างๆนะครับผมก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม Body Option จบไปแล้วใบต่อไปครับผม คือใบนี้ครับ บัดดี้บล็อกครับ ใบแรกบัดดี้ออปชั่นวันนี้บัดดี้บล็อกครับ skill นะครับมี cast cost ครับจ่าย1 gauge ครับ skill ของเขานะครับไล่เป็นเคาน์เตอร์นะแล้วก็เลือก1อย่างจาก2อย่างนะครับผมอย่างแรกคือ ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตของเราจะได้รับความเสียหายใน turn นี้จะลดลง3หน่วยครับก็เป็นใบกันได้นะครับผมกันได้ หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีก็ได้หรือจากเอฟเฟกก็ได้นะครับผมลดความเสียหายลง3หน่วยครับ อีกหนึ่งความสามารถครับจะบอกว่าใน turn นี้ครับถ้าการ์ดของคู่แข่งโจมตี4ครั้งหรือมากกว่าเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีทั้ง turn นะมันจะอยู่ทั้ง turn เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาตีครั้งที่4เราไล่ใบนี้แล้วก็เลือกความสามารถนี้นะครับผมการโจมตีเข้าพลังชีวิตเนี่ยไม่เข้าอีกเลยนะครับ ไม่เข้าอีกเลยเขาจะตี10ครั้ง20ครั้ง ใส่พลังชีวิตคู่แข่งของเราเนี่ย โจมตีแล้วเราพลังชีวิตไม่ลดนะครับผมแต่อันนี้แต่นะครับถ้าเรายืนช่องกลางและเขามี penetrate ต่อให้ตีครั้งที่4นะครับเราใช้ใบนี้ความเสียหายจาก penetrate ยังคงสร้างอยู่นะครับผมเพราะมันเป็นความสามารถจาก เอฟเฟกต์ penetrate ครับไม่ใช่การโจมตีนะอันนี้กันได้จากการโจมตีปกติเข้าผู้เล่นนะครับก็อย่าเล่นกันผิดนะครับผมบัดดี้บ็อกก็เป็นใบหยุดตีที่ทำให้เรามี turn ต่อไปได้ดีมากๆครับจะไม่โดนแบบ OTK จากการโจมตีนะตัวนี้ก็ดีครับผม ใบใหม่ต่อไปนะครับ Generic อีกเช่นเคยนะครับผม Recover Well ใบนี้ครับมีความสามารถพื้นฐานของเขานะครับคือหาก ความสามารถการ์ดคู่แข่งเนี่ยทำให้เราต้องทิ้งการ์ดครับ เราสามารถแสดงการ์ดใบนี้ จากบนมือนะ แล้วก็จ่ายพลังชีวิต1หน่วยครับ แค่นั้นเองครับเราจะไม่ต้องทิ้งการ์ด นะครับ เรียกได้ง่ายสมมุติว่าเขาไล่การ์ดที่ทำให้เราทิ้งมือ2ใบ เราแสดง Recover Well เนี่ยให้คู่แข่งดูครับแล้วก็จ่ายพลังชีวิต1หน่วยครับเราไม่ต้องทิ้งการ์ดเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับผมแค่นี้เลยนะครับแล้วใบนี้มันก็จะอยู่บนมือนะเพราะเราแค่แสดงนะครับผมมันไม่ได้ต้องทิ้งนะครับ ก็จะอยู่ถาวรเลยใครเจอ deck ทิ้งมือใบนี้หยุดการทิ้งมือได้สบายมากนะครับผม ต่อมาครับเมื่อร่ายนะครับผมเป็นเคาน์เตอร์เลือก1อย่างจาก2อย่างครับอย่างแรกคือนำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ทั้งหมด2ใบครับเป็นการชาร์จ gauge แบบเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถครับครั้งต่อไปที่พลังชีวิตของเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีใน turn นี้นะครับผมจะลดลงเป็น0ครับผมจากการโจมตีเท่านั้นนะใบนี้นะครับจะต่างจากเจ้า ตัว บัดดี้บล็อกนะครับบัดดี้บล็อกมันจะกันความเสียหายนะครับ3หน่วยแต่เนี้ยกันความเสียหายจากการโจมตีนะครับลดลงเหลือ0นะครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายครับสุดคลาสสิกเป็นใบฟาร์มนะครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับผมตั้งแต่กาโอกับ ดัมบังเกอร์ดาคอนเลยนะครับผมเป็น art เก่ามากๆนะครับที่น่าสะสมแล้วความสามารถเนี่ยเรียกว่าดีมากๆอีกเช่นกันครับ deck ไหนชาร์จ gauge เก่งๆหาติดไว้ได้เลยครับผมใส่1ใบ2ใบได้ใช้แน่นอนครับ cast cost จ่าย3 gauge ครับแล้วก็จั่ว2ใบเทคสั้นๆง่ายๆครับ buddy help จริงๆครับผมเป็นการช่วยให้เราฟาร์มของได้ง่ายแล้วมันไม่จำกัดว่า ร่ายได้กี่ครั้งต่อ turn เพราะฉะนั้นถ้าเรามี gauge เยอะเรามี buddy help ในมือเยอะเราสามารถจ่าย gauge จั่วการ์ดจ่าย gauge จั่วการ์ดได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ4ใบที่เรารีวิวกันให้ดูนะครับผมเรียกว่า เป็นของใช้สามัญเลยนะเป็นของใช้สามัญเลยที่ควรค่าแก่การ หามาเก็บนะครับผมหามาเก็บแล้วก็ตัว deck นะครับ59 บาทเนี่ยเรียกว่า มันเป็น deck ที่พร้อมเล่นนะครับผมมันถือว่า ถ้าคุณอยากจะเล่นสนุกสนุกคุณก็ซื้อมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยคนละ1กล่องแล้วก็สู้กันเลยนะครับ5โม deck อย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะเป็นการ สู้กันแบบ deck 59 บาท fight อะไรประมาณนี้หรือถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าที่เฮ้ยของในกล่องฉันมีเยอะมากอยู่แล้วเนี่ยฉันอยากได้แค่สุ่มหลังกล่องคุณสามารถนำ deck บัดดี้ไฟเนี่ยไปแจกน้องๆที่รู้จักให้เขาได้รู้จักกับบัดดี้ไฟนะครับว่าบัดดี้ไฟเนี่ยความสนุกมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วถ้าเกิดยังไม่เคยเล่นเลยนะครับคุณสามารถแนะนำได้ว่ามันมีวิดีโอสอนเล่นบัดดี้ไฟด้วยนะครับสแกน QR code ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับคุณก็จะได้เพื่อนเล่นบัดดี้ไฟอีกมากมายนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ